ณสภากาแฟของชมรมธนบัตร ธนบัตรทุกฉบับจะมารวมตัวกันอยู่ที่นี่ เพื่อที่จะมาแบ่งปันความคิดมุมมองในแต่ละด้านที่แตกต่างกันออกไป ธนบัตรเล็กที่สุดก็คือใบละ ยี่สิบ บาท เลยถามธนบัตรใบละพัน ซึ่งเป็นพี่ใหญ่สุด ถามว่าพี่ใหญ่พี่ใหญ่ ส่วนมากพี่ใหญ่จะไปอยู่ที่ไหน ธนบัตรใบละพันก็บอกว่าข้าจะต้องไปอยู่ในห้างใหญ่ที่ที่มีสินค้าแบรนด์เนม หรือว่าสถานที่ร้านอาหารที่มีค่าใช้จ่ายสูงๆ ข้าจะไปอยู่ที่นั่น เพราะว่าบรรยากาศดี อากาศเย็น แอร์เย็น ข้าชอบ แล้วธนบัตรใบละห้าร้อยบาทอะท่านพี่ไปอยู่ที่ไหน เขาก็บอกว่าเขาเองอะต้องอยู่ในห้างที่รองลงมาจากพี่ใหญ่ เพราะว่าค่าใช้จ่ายของพี่ใหญ่เนี่ยมันสูง ข้าไม่สามารถขึ้นไปบนนั้นได้ ข้าก็เลยอยู่ที่ห้างรองลงมา แล้วธนบัตรใบละร้อยล่ะ พี่ไปอยู่ที่ไหน เขาก็บอกว่าข้าเป็นไปได้ที่สุดก็คือว่าเซเว่น แล้วบางครั้งข้าก็อาจจะเดินตลาดนัดบ้างเล็กน้อย แล้วธนบัตรใบละห้าสิบล่ะ พี่ไปอยู่ที่ไหน โอ้ ค่าอย่างดีก็แค่ตลาดนัด หรือไม่ก็ร้านโชห่วยเท่านั้นเอง เซเว่นข้าก็เข้าไม่ได้ ข้าไม่กล้าเข้า เพราะว่าเข้าไปแล้วอาจจะมีซื้อของพ่วง จนกระทั่งทำให้เงินที่ข้ามีอยู่เนี่ยไม่พอจ่ายก็ได้ อ้าว แล้วบรรยากาศก็เงียบไป แล้วธนบัตรใบละห้าสิบก็เลยถามว่า อ้าว แล้วน้องเล็กถามคนอื่นมาเยอะแล้ว แล้วเจ้าอ่ะ อยู่ที่ไหน ธนบัตรใบละยี่สิบบาท ซึ่งเป็นน้องเล็กก็บอกว่า ผมไม่ได้อยู่ที่ไหนเลย ส่วนมากอ่ะ ผมจะอยู่ในขัน หรืออยู่ในซองกฐิน หรือบางคนก็เอาหลอดมาหนีบเอาไว้ แล้วก็ไปปักบนต้นกฐิน หรือปักกัณฑ์เทศน์เท่านั้นเอง ข้าเองไม่ได้มีโอกาสได้ขึ้นห้าง หรือไปไหนกับใครเขาเลย